วิธีการแก้ไขคอเสื้อให้ตื้นขึ้น คลิปนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามนักเรียนในคอร์สนะคะ เขาก็ได้รับงานมาแล้วก็ไม่รู้จะแก้ ตรงส่วนไหนก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก ก็ให้เราค่ะดูจากโจทย์ที่เราได้รับ คือจริงๆแล้วว่าอันนะคะเคยแนะนำวิธีการเก็บบ่า เก็บจากบ่านะคะ เพื่อให้คอเสื้อเนี่ยมันตื้นขึ้น ซึ่งก็มีวิธีการค่ะคล้ายกันกับที่อันนะคะเคยแนะนำหรือว่าเคยทำคลิปบอกไปแล้วเนาะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะด้วยความที่ลักษณะของคอเสื้อเนี่ยเขาจะมีสาบด้วยนะคะ ด้านหน้าจะมีสาบ เดี๋ยวจะขึ้นภาพไว้ด้านข้างก่อนเนาะ ให้นักเรียนเห็นภาพว่าหน้าตาของเสื้อเนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของคอเสื้อนะคะ ก็คือจะมีสาบด้วย เขาจะมีสาบคือส่วนที่เป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่พิเศษออกมา เวลาที่เราแก้นะคะ มันจะมีผลกระทบกันกับส่วนนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีการว่าเราจะเย็บยังไง โอเคเนาะ สิ่งที่เราได้รับโจทย์มาคือเราจะเก็บคอนะคะ ให้ตื้นขึ้น ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ให้เรามาวิเคราะห์แพทเทิร์นดูก่อน ในการเก็บคอให้ตื้นขึ้นนะคะ เราจะเก็บจากบ่าตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ เราจะเก็บจากบ่าตรงนี้ขึ้นไป ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าพอเราค่ะ ขีดแบบนี้เราจะเห็นเลยว่ามันมีผลกระทบกับอะไรบ้าง 1 มีผลกระทบกับแขน ทั้งสองข้างนะคะ ก็คือพอเรารู้ว่ามีผลกระทบกับแขนแบบนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะต้องเลาะแขนออกใช่ไหมคะ ขั้นตอนแรกที่เราจะทำก็คือเลาะแขนนะคะ เลาะแขน เลาะวงแขนตรงนี้ค่ะออกเลย ตรงนี้เนาะ สมมุติว่า เลาะออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เลาะออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะต้อง เดินเส้นเย็บตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณของบ่าเสื้อตรงนี้ค่ะ เดินเส้นเย็บตรงนี้ พอเราเดินเส้นเย็บเสร็จแล้วค่ะ มันก็คือจะเล็กลงแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม สองฝั่งจะไม่เท่ากันละ คอเนี่ยค่ะ มันก็คือจะ ตื้นขึ้นเนาะ อันนี้นะคะ ส่วนของคอเสื้อตรงนี้นะ เดี๋ยวอันจะให้ดู คือลักษณะของตัวเสื้อตัวนี้คอเสื้อค่ะ เขาจะมีสาบเสื้อด้วย สาบเสื้อด้านในนะคะ เวลาที่เราค่ะเดินเส้นเย็บตรงนี้ ตรงบ่าตรงนี้ค่ะ มันจะไม่ใช่การเย็บแบบในส่วนของตะเข็บ จับตะเข็บด้านบนของบ่า แล้วก็เดินเส้นเย็บไม่ใช่นะคะ อันนี้สมมติว่าถ้าเป็นทั่วๆไปใช่ไหมคะ อันนี้คือตะเข็บด้านบนใช่ป่ะที่เป็นบ่า เราก็วัดลงมาแล้วก็เย็บได้เลยใช่ไหมคะ เพื่อให้บ่ามันตื้นขึ้น แต่ว่าตัวนี้เนี่ยค่ะ ลักษณะของด้านในนะคะ อันนะให้เขาพลิก ภาพ ด้านในเสื้อให้อันดูแล้วอันนะคะ เห็นว่าด้านในเนี่ยมันจะมีสาบที่เป็นแบบนี้อยู่ เห็นไหมคะ ทั้งสองฝั่งสาบเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ของคอเสื้อใช่ไหมคะ ตอนที่เราเย็บอะค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เอามือสอดเข้าไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนก็ได้ ฝั่งที่มันเป็นตะเข็บอะ ด้านในมันจะมองเห็นตะเข็บแบบนี้นะคะเนี่ย เนี่ยตรงบ่าค่ะลองพลิกดูจะเห็นเลย นี่นะคะลักษณะแพทเทิร์นมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้สำหรับของเสื้อตัวนี้เนี่ยค่ะพอเราพลิกออกมาเสร็จแล้วมันจะได้แบบนี้นะคะถ้าเกิดเราพลิกออกมาแล้ว เราไม่เจอตะเข็บแบบนี้ค่ะฝั่งนี้คือไม่ใช่นะคะให้พลิกฝั่งที่เป็นตะเข็บ เรามองดูก็รู้ค่ะพลิกดูว่ามันอยู่ฝั่งไหนฝั่งด้านหน้าหรือด้านหลัง ส่วนใหญ่แล้วมันน่าจะอยู่ประมาณด้านหลังนะตรงเนี้ย ก็พลิกดูก่อนก็ได้เนี่ยพอเราจับมาปุ๊บเราก็จะเจอตะเข็บตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะก็ไม่ยากเลยพอเราเจอตะเข็บตรงนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะก็ทำเหมือนเดิมวัดลงมานะคะอันนี้คือตะเข็บของบ่าเสื้อนะตรงนี้ส่วนของคอเสื้อตรงนี้ส่วนของบ่าก็วัดลงมาเลยค่ะว่าต้องการเท่าไหร่นะคะสมมติ1นิ้วก็วัดลงมาเลย1นิ้ว1นิ้ว1นิ้วนะคะแล้วก็เดินเส้นเย็บเนาะ บ่าเนี่ยมันก็คือจะสั้นขึ้นละจะตื้นขึ้น อ่ะเดี๋ยวอันขออนุญาตแยกไอตัวที่เป็นแขนเสื้อออกมาก่อน นี่นะคะแขนเสื้อ อ่ะเมื่อกี้เราเลาะแขนออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพอเลาะเสร็จแล้วก็2คือเก็บบ่า เก็บบ่าก็คือเย็บบ่าเข้านะคะเนี่ยตรงส่วนเนี้ยด้านบนน่ะ พอเราเก็บบ่าเสร็จเรียบร้อยนักเรียนมาดูนะ สิ่งที่มันมีผลกระทบกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงนี้ใช่ไหมคะเราเก็บบ่าตรงนี้เข้าตรงเนี้ยค่ะส่วนของวงแขนตรงเนี้ย จากของเดิมที่มันเคยสูงเท่านี้ใช่ไหมคะจากที่มันเคยสูงเท่านี้แล้วเราเก็บเข้ามา ความกว้างของตัวเนี้ยค่ะมันหายไปเห็นไหมคะตรงส่วนนี้เนี่ย ความกว้างตัวนี้มันถูกบ่านะคะเก็บเข้าไปตรงนี้ก็คือ จะสั้นกว่าของเดิมนะคะเราไม่สามารถที่จะเอาแขนตรงนี้เข้ามาเย็บประกบแบบนี้ได้ฉะนั้นนะคะในส่วนของวงแขนเสื้อตัวนี้เรานะคะก็ต้องคว้านลงมาด้วยคว้านเท่าไหร่หรอคว้านเท่ากันกับที่เราเอาลงอะค่ะสมมติว่าด้านบนเนี่ย บ่าตรงนี้เราเก็บเข้านะคะอยู่ที่1นิ้วสมมติ1นิ้ว เราก็ต้องคว้านตรงนี้ค่ะลงมา1นิ้วเท่าๆกันนะคะเพื่อให้วงแขนตรงนี้มันจะได้รับกันกับอันนี้พอเราคว้านออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ พอเราคว้านออกมาเสร็จเรียบร้อยวงแขนก็จะกว้างขึ้นเห็นไหมคะ นี่ พอวงแขนนะคะกว้างขึ้นเสร็จแล้วเราก็เย็บประกบนะคะกลับเข้าไป นี่เอานี้เย็บประกบเข้าไป วิธีการเย็บก็เหมือนกันกับในคอร์สที่อันสอนนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องเริ่มจากตรงข้างล่างก่อนใช่ไหมแล้วก็ mark จุดด้านบนค่ะให้มันเท่ากันเพื่อจะได้ยึดนะคะให้เป็นจุดกึ่งกลางซ้ายขวามันจะได้เท่ากันเวลาที่เดินเส้นเย็บถ้าเกิดว่า ยังเย็บวงแขนเข้าไม่เป็นนะคะก็กลับไปดูคลิปที่อันนะคะสอนวิธีการเย็บบ่าเข้านะคะเย็บแขนเข้าค่ะเย็บวงแขนนะก็ไปดูคลิปนั้นก่อนสำหรับวิธีการเย็บแต่สำหรับวิธีการทำเนี่ยค่ะของการแก้คอเสื้อให้ตื้นขึ้นนะก็มีประมาณเท่านี้นะคะลองดูค่ะอย่างที่บอกไปว่าถ้าติดตรงไหนก็ ทักไลน์ส่วนตัวมาได้เลยนะคะสำหรับนักเรียนที่ถามอันเกี่ยวกับคอเสื้อนี้เนาะหรือว่านักเรียนคนอื่นถ้าเกิดมีข้อสงสัยตรงไหนหรือว่าเจองานที่มันอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะแก้ยังไงนะยังแบบ ไล่เลียงขั้นตอนไม่ถูกนะคะก็สอบถามอันได้นะโอเคค่ะคลิปนี้เท่านี้ค่ะ